ไดเม่ล่าท้าผี
เฮ้
นักเรียนทุกคน ยังพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมากพร้อมแต่เมื่อวาน
แต่ที่เนี่ยที่เราจะไปเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะเว้ย
น่ากลัวแค่ไหนก็ไม่กลัวเพราะเราเคยผ่าฝ่าฟันมาหลายที่แล้วไม่ว่าจะเป็น
ตึกแดง
เฮ้ย
ไม่ว่าจะเป็น
บันไดแดง
ไม่ว่าจะเป็น
เชือกแดง
ไม่ว่าจะเป็น
จักรยานสีแดง
เฮ้ย
ไปเล่นตรงโน้นไป
เราก็ผ่านมาหมดแล้วเพราะเราไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น
แต่ รอบเนี้ยมันคือสะพานที่มัน
สาวอู้
ที่มันผ่านมาหลายสิบล้านปีมันมันสร้างมานานมากและมันล้างมากตอนนี้ไม่มีรถสัญจรแต่เป็นสะพานที่ล้างและมีคนตาย
ไม่มีเขาไม่
สะพานไหนก็มีคนตายไหมอ่ะ
อุ้ย
แต่ ผมให้ครับคืนละหนึ่งหมื่น
อุ้ย
ผมจะรับไหมล่ะ
คืนละสองหมื่นไป
ผมให้แค่หนึ่งหมื่น
สองหมื่น
จะรับไหมครับ
หมื่นห้า
หมื่นสองหมื่นสอง
อ่ะหมื่นห้า
อ่า
ตกดิวนะครับ
ไม่
ดิวนะครับ
ดิวครับ
อ่าหมื่นห้านะครับ
จ้ะ
ไปครับเริ่มเลยครับณสถานที่ที่เราจะไปนั้นเนี่ยนะ บอกเลยว่ามันน่ากลัวมากๆมีคนเคยไปที่นั่นแล้ว และเกิดอันตรายกับเขากลับบ้านไปเนี่ยไม่หลับไม่นอนเหมือนมันคนละคนเหมือนผีสิงและที่แห่งเนี้ยไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกแล้วและมีคนฆ่าตัวตายผูกคอที่ใต้สะพานแห่งนี้ด้วยไม่รู้ว่านักเรียนไดเม่ของเราจะทำได้หรือไม่ถ้าทำได้ก็ได้รับเงินไปเลย <laughs> อ้าวหลับหมดเลยงานนี้ ตื่น
ใจ
ไปถึงแล้วคืนละหมื่นห้านะดิวกันไว้ถ้าใครไม่ไหวมาขึ้นรถคันนี้ และไม่ต้องรับเงินสักบาท
ได้
กลับบ้านอย่างปลอดภัย
แล้วถ้าไม่ลงเลยอ่ะ
ใครพร้อมหรือไม่พร้อมบอกได้นะจะกลับบ้านไหมจ๊ะ
ไม่กลับ
ตอนนี้ทุกคนต้องสำรวจที่นี่ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างและพอสำรวจเสร็จเราจะต้องทำภารกิจสี่อันถ้าทำได้ ก็ผ่านก็ได้เงินหมื่นห้า
ว้าว
เจอกันนะครับผมทุกคนบ๊ายบาย
คือเราต้องแยกกันหรือเปล่าหรือยังไง
เราต้องแยกกัน
โอเคยังไงเขาก็ให้กล้องเรามาคนละตัวอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
โอเคงั้นเราแยกกันเลยตั้งแต่ตอนนี้ นี่คือกระสอบอะไรอ่ะ อาจจะเป็นกระสอบที่คนห่ออะไรไว้หรือเปล่า
ตรงนี้เดินยากมากนะ จะบอกให้น่ากลัวมาก
ต้นคลิปเราบอกเราไม่กลัวเราเป็นคนไม่กลัวผีเว้ย จริงที่จริงเราก็ไม่ได้กลัวผีอะไรหรอก มีอะไรมันก็แค่สะพานร้อยปีเฉยสะพานไหนคนก็ตายปะ เออ
อุ้ยตกใจ ตกใจหมดอ่านี่อีนี่อีนี่อีอีนี่อีนี่อีนี่อี คืออะไรวะ
ได้ยินเสียงแปลกๆอะไรปะ เอาจริงขนลุกไปหมดแล้วนะ ขนลุกมากนะจุดๆนี้
เมื่อกี้เราเห็นอะไรอ่ะ วิ่งบึบเลยหูว่าเห็นอะไรห้ามทักแต่เมื่อกี้ปากเราเผลอหลุดเองเฮ้ยเห็นจริงๆ หรือว่าเราจะเลิกเล่น เกมนี้ ไม่น่าเลยกูไม่น่าเห็นแก่เงินเลย
เป็นยังไง อยากได้หรือเปล่านะหมื่นห้าไหวหรือเปล่า
อื ม ฉุนๆนะ
แน่นอน
อยากได้ครับพี่
โอ้ยเจอกันนะ
เฮ้ย
กลัว เฮ้ย คุณ คุณนั่งอะคุณมานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ มานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ มีอะไรติดแว่นคุณด้วย คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เออไม่คุยด้วยไม่คุย เฮ้ยมันน่ากลัว ฉันว่า เกมนี้มันมีลางสังหรณ์แปลกๆเฮ้ย หายเฉยเฮ้ย คุณ คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ไหวหรือเปล่านะจะได้หรือเปล่านะหมื่นห้าเนี่ยนะ
ได้ได้ มันต้องกี่ชั่วโมงคะเราถึงจะสำเร็จภารกิจสักที
ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วค่ะขนลุกไปหมดแล้ว
ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหว หนีก่อน น่ากลัวน่ากลัวกว่าผีอีก
น้องมุก เป็นยังไงบ้าง
น่ากลัวมากตรงนั้นขนลุกมาก
จริงเหรอ
จริง
ขนลุกเลยเหรอ
น่ากลัวมาก
เฮ้ยพี่ว่ามันก็น่ากลัวเกินไหมที่เราจะเข้าไปฟิลเป็นยังไงบ้าง เจออะไรไหม
เสียงยังอ่ะ เสียงยังอ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เป็นยังไง ไหวไหม
ไหวค่ะ
หมื่นห้าอยากได้หรือเปล่า
สองหมื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ ขอให้โชคดีนะครับ
โชคดีค่ะ
เป็นไร เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ยพี่อันเป็นไร
อะไร
เราเห็น
ไหน
ชัดมาก
เห็นอะไร
ชัดเลยตรงนี้เลย ตรงนั้นเลย
ไหน
แจงก็เจอ
ใช่ไหม
เห็นเหรอ
วุบวับวุบวับอยู่นู่นน่ะ
เมื่อกี้เดินไปขนลุกมาก
แล้วไอ้คนนั้นมันไปไหนวะ โอ้มาแล้ว
สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ
เราเราจะบอกว่าเราเจอคนอยู่ใต้สะพาน
เจอคนผู้อยู่ตรงนู้นครับ
อืมแน่นอน
อยู่แถวนู้นครับ
ที่ทุกคนอยู่เนี่ยลองมองไปข้างบนสิ นี่แหละ เขาผูกคอตายตรงนี้ เอาล่ะมีภารกิจให้ทำนะครับก็คือมองลอดใต้ระหว่างขา
หา
โอ้ใครจะกล้า
ตอนเนี้ยนะ
มาตามมาจ้ะตามมาเลยจ้ะตามมาเลยจ้าทุกคนครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปสามสองหนึ่งก้ม
เห็นไหม
เห็น
เห็นอะไร
เห็นคนผูกคอ
จริงเหรอ
จริง
ไม่อันอันอันเราว่ามันไม่ใช่คนนะมัน
ผี
เราเห็นไหม
เห็นไหมสุกี้แห้ง
เราเห็นไหม
สุกี้แห้ง
เราทำภารกิจแรกเสร็จแล้วค่ะ
ภารกิจต่อไป
ครับพี่
กินของเส้นไหว้
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
กินกันพี่
มันไม่มีใครกินกันนะ
มันกินไม่ได้
ขอให้อนุญาตนักเรียนกินหน่อยนะ
หัวกะโหลกใครอ่ะ
ใครจะกินก่อนก็กินไปเลย
อ่ะกินเถอะ
ใครอยากกินก็กินเลยเอางี้ขออนุญาตค่ะ ให้คุณบอสกินก่อนเลยได้ไหมคะ
เอาอะไรนะ
ให้บอสกินก่อนค่ะ
ไม่อยากได้เงินหนึ่งหมื่นห้าหรอ
เอาก็อยากให้ลองชิมดูว่าจะ
ไม่อยากได้ใช่ไหม
ถ้ากินก่อนได้เพิ่ม
โอเค ไม่เอาก็ไม่เอากลับบ้านดีกว่า
เอา
พอยัง กินให้หมดจ้า
โอ้โห
เดี๋ยวว่าเฮ้ยเป็นยังไง
ทำไมมันจืดอ่ะ
เขาไหว้มานานแล้วหรือเปล่า
ไม่แต่มันจืดอ่ะ เป็นไรอ่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่เปรี้ยวมากเลย
อ๋ออันนี้เปรี้ยวเหรอ
เออเปรี้ยว
แต่อันนี้จืดอ่ะเขาบอกว่าถ้ามีคนกินแล้วมันจะจืดลง
หรออันนี้เปรี้ยวแล้วจะเสีย
อันนี้น่าจะไม่มีคนกิน
กินเลย
อันนี้เสียไม่ใช่เหรอ
อ่ะกินเลยกินเลย
โช
เดี๋ยวอดได้ไงหมื่นห้าเขาให้คนละขวด
กินอันเสียอีก
โช
กินกินให้หมดเลยกินให้หมดเร็วๆจะได้ไป
ชน หัวใคร
หัวใครไม่ใช่หัวกู
เอากินกินให้หมดเขาให้กิน
เฮ้ยเขาโกรธแล้วแน่เลยว่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เขาโกรธแล้ว ทำไม เฮ้ย เฮ้ย
เรากินหมด
อ้าวนักเรียน
เรากินหมด
นักเรียนมาทางนี้ก่อนมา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 
หมดแล้วครับพี่
เราก็กินหมด
หมดแล้วครับ
อ๋อหมดแล้วเหรอโอ้ยินดีด้วยนะแต่ยังมีอีกนะจ๊ะ
เออ
มามามากินให้เรียบร้อยซะแบ่งกันนะ
ได้ค่ะ อืมกลมกลม
อืมเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ไปเลยไปเลย
อ๋อติดคอติดคอพี่ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้ย
โอเค
โอ้
นักเรียนคนนี้นี่
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วนี่นี่อยู่นี่แล้ว
โอ้นักเรียน นักเรียน
โอ้เกือบตุย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษแทนด้วยครับพี่
อ่ะกินแทนแล้วกัน
เกือบเกือบตุยเย่ค่ะ
ฮะ แบ่งกัน
เกือบเกือบไม่รอด
เขากินอะไรเขาก็ กินไม่ได้หมดเลยเนอะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาอีกไหม
กูคือผู้รอดมึงจำไว้
เอาอีกไหม
สาม
เร็วเร็ว
เร็ว
สอง
เร็ว
โอ้ยมึงก็รีบกิน
เร็ว
หนึ่ง หมดเวลา
หมดแล้วพี่หมดแล้วครับ
เป็นยังไง
โอเค ภารกิจต่อไป เล่นซ่อนแอบ
โอ
แต่ตอนเนี้ย้
ซ่อนแอบเขาไม่ให้เล่นตอนกลางคืนนะคุณพี่คะเขาห้ามเล่น
ผมจะเป็นคนหา ให้ทุกคนไปแอบผมจะให้อีกห้าวิสุดท้าย
โอเค
ห้า สี่
ทุกคนตอนนี้เรามาแอบ คงไม่มีใครเห็นเราหรอกใช่ไหมเราต้องเราต้องเป็นผู้ที่ ได้เงินหมื่นห้า
สาม สอง หนึ่ง โอ้อยู่ไหนกันนะ
เฮ้ย เอาดี หรือว่าเราจะเลิกเล่นเกมนี้ดี เราไม่เล่นแล้วได้ไหม เรากลัวแล้ว เรากลัวแล้ว
เออเป็นอยู่ไหนกันหมดนะ อุ้ยหรือว่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อันนั้นนะ รอดไป แอบกันให้ดีๆนะจ๊ะเด็กๆ โอ้เหมือนจะเห็นใครสักคนหนึ่งอะนะ อันนั้นแน่ อ้าวโว้ย มีแค่เสื้อผ้าคนอื่นนึกว่าของใคร
น่ากลัว กูกลัวโดนบังตากูกลัวโดนบังตา กูกลัวโดนบังตา
ช่วยกันที
เฮ้ยเหมือนจะเห็น สักคนหนึ่งนะ เอ๊
วิ่งหนีวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 พี่ตูน ไม่รู้แหละเราต้องเป็นผู้รอดเราคือผู้รอดชีวิตจากเกมนี้
อุ้ย อ้าวว่าไงจ๊ะแม่หนูน้อย
อ้าวโดนจับได้ซะแล้ว
เสียใจด้วยนะ เราเห็นคนแรกเลย ไปนั่งตรงนู้นไป
ตกรอบคนแรกเลย ตกรอบคนแรกเลย
โอ้ เจอหนึ่งได้สอง ว้าว จ๊ะเอ๋ว่าไงจ๊ะ จ๊ะเอ๋ว่าไงจ๊ะ สวัสดีจ้าออกมาเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้นักเรียนไดเม่นี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะตบมือให้เลย เหลือแค่สองคนสุดท้ายเท่านั้น
เห็นไหมมันเจอกูแน่กูบอกมันเจอกูแน่
เอ๊ะมันจะเห็นใครสักคนแล้วนะ สวัสดีจ้า ไม่มีใครเลย เอ๊ะ แปลกจังได้ยินเสียงใครแถวๆนี้แต่ทำไมไม่เห็นนะ อ้าวพ่อหนุ่มน้อย
กูไม่ใช่ฟิล
พ่อหนุ่มน้อย
กูไม่ใช่ฟิล
มันเป็นใครอ่ะ
อันนี้เจอคนที่เท่าไหร่
คนสุดท้าย
ได้เท่าไหร่ครับ
ห้าพันบาท
อ้าวอ๋อได้เพิ่มอีกห้าพัน
ไม่ ไม่ได้
อ้าวแล้วหมื่นห้าพี่
หมื่นห้าก็ยังได้อยู่
โอเค
ไม่มีโบนัสช่วยไม่ได้นะแต่คนสุดท้ายก็ได้โบนัสต้องสองหมื่นบาทเลย
ได้ค่ะพี่
แต่ไม่ใช่เรา
ยังไม่สุดท้ายเหรอ
ยัง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีเสียงโยนตรงนี้ด้วย
เสียใครนะ
มีเสียงเป็นคนโยนอะไรมาตรงนี้ เฮ้ยรอด้วย เฮ้ย
เฮ้ยบอสมึงกลัวเหี้ยอะไร
เฮ้ย เขาหาเราไม่เจอจริงๆนะเนี่ย
เอาละคนสุดท้ายถ้าออกมาตอนเนี้ยผมให้เลย สองหมื่น บาทแต่ถ้าไม่ออกมาผมหาเจอไม่ได้โบนัสสักบาทไม่ออกมาจริงดิให้ สองหมื่น บาทเลยออกมาตอนเนี้ยโอเคนะฮะถ้าผมมาเจอก็แสดงว่าไม่ได้สักบาทนะ อ้าวให้โอกาสอีกรอบหนึ่งนะรอบสุดท้าย ถ้าออกมาตอนเนี้ยให้เพิ่มไป สองหมื่น บาท
เล่า เล่า เล่า
ออกมาจนได้เนาะเก่งนะเนี่ยเรา
เนาะ เออ
เห็นคนสุดท้ายเลย
เออ
ให้ไปเลย สองหมื่น บาท ยินดีด้วยแต่ถึงยังไงถ้าไม่ผ่านด่านต่อไปเนี่ย ก็เท่ากับศูนย์บาทนะจ๊ะ
อะไรสองหมื่นก็ได้มาแล้วหมื่นห้าก็ว่ากันอีกที
ไม่ให้
โอ้โหโคตรขี้โกงอัปยศมากขี้เหนียว
ภารกิจต่อไปเนี่ยนะ จะเป็นผีถ้วยแก้ว
แล้วใครจะกล้าเล่นเนี่ย
ก็เอาไหมหมื่นห้า
เอา
โอเค
จะมาใช้ส่งใช้ทูบอะไรอ่ะ
อ่ะเชิญ
อ่ะจับ
ห้ามเอานิ้วออกนะขอเชิญดวงวิญญาณเข้ามาในแก้วด้วยครับ
เฮ้ย เขายังถ้าเข้าแล้วบอกว่า ใช่ มีจิรีอยู่
คืออะไร
ก็มีจิรียังไม่เข้าถ้าเขาเข้ามามันต้องขึ้นว่าใช่นะ
เอาใหม่เรียกใหม่
เออพูดใหม่
ขอเชิญดวงวิญญาณเข้ามาในแก้วด้วยครับ
เฮ้ยมันเริ่มสั่นแล้ว
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครสั่นใครสั่น
เออเออมาเร็วมาเร็วมาเร็วมันมาใช่มันเข้ามาใช่ใช่เข้าแล้วห่างมานิดนึง
ผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ตายห่าเออ
เอ้ยเอ้ยอย่าให้แก้วล้มนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ผู้หญิง
โอ้ย โคตรจะ limited option ผู้หญิงด้วย
ยังไงต่อดี
อยู่ที่นี่นานหรือยัง เฮ้ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรเฮ้ยออ่างทำไม
อ๋อ
อะไรอีกออ่าง
อ๋ออ่าง
อะไรอีก อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ออก
กอไก่
ออกอะไรออกออกออกไปไหนออกไปเที่ยวเหรอ สระไอ
เฮ้ย
ออกไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยมือนะอย่าปล่อยมือ
บอกไม่ออก
มาแล้วแน่เลยว่ะ
หรือว่ามาแล้ว
เอาไงเอาไงเอาไงเฮ้ยเอาไง
ทำไงทำไง
เอาไง
แล้วจะออกยังไงล่ะไม่รู้
ไม่รู้
ขอเชิญเชิญเขาออกเชิญเขาออก
เชิญออกครับ
เชิญออกค่ะออกไปยัง
ออกไปค่ะ
เฮ้ย
เขาออกไหมแล้วไงยังไงเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไร
ไม่
อะไรอ่ะ
ไหน
ไม่สระไอคืออะไร
อะไร
สระไอคืออะไรอ่ะ
ไป ไป เฮ้ยอย่าดิออกอย่าเอาดิออกเฮ้ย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 อย่าดิออกเฮ้ยอย่าดิออก
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยแกห้ามหลุดมืออย่าหลุดมือ
แต่มึงไม่ลดมือเลยฮะ
เป็นยังไงกันบ้าง
ยังอยู่คามือเลยครับพี่
โอ้โห
มึงปล่อยเขาออกไปสิมึงจะเอาเขาไว้อีกทำไม
ออกไป
สุดยอดจริงๆเลยนักเรียนคนนี้
นักเรียนคน
เก่งไหมครับ
โอ้โห
สรุปพวกเราได้ทั้งสี่คนเลยใช่ไหมคะเพราะพวกเรา
สรุปแล้วก็ เออก็ผ่านทั้งสี่คนครับรับตังค์ไปเลยครับคนละหมื่นห้า
เย้
ภารกิจสำเร็จค่ะ
โอเคครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ไปล่าท้าผีที่ไหนคอมเมนต์เลยเดี๋ยวนักเรียนไดเม่จะไปพิสูจน์ให้ทุกคนดูเองนะครับผม
หา
หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เลยค่ะ คอมเมนต์เลยวันนี้ขอกลับก่อนนะคะไม่ต้องตามมานะ
สถานีต่อไปบอกเลยว่าดุเดือดกว่านี้แน่นอน